การแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และสภาพภูมิอากาศนะคะ โดยตั้งเป้าสารงานต่อเป็นอย่างนี้ต่อเนื่อง
ไปงี้ไปงี้ อ้าว จะไปทักเพื่อนพ่อก่อนจะกลับแล้ว ไอ้กลับก่อน นี่มาสบายดีสบายดี อันนี้ชื่อธวัชชัย
อ่ะแล้วกูอ่ะแล้วกู
นะ ไม่ได้ซื้อไม่ถามอะไรเลย
อ่ะแล้วกู
อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้
อ่าเห็นไหม
อันนี้ชื่อป้าธงฮะ
เออ
อัครชัยมันเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรวะ
เปลี่ยนเป็น Nutthaputtipong Kitsali ก็ออกจากที่หลอกก็เปลี่ยนเลย
เคยขับแท็กซี่
ไปขับแท็กซี่
ตอน
แล้วก็เส้นโลหิตในสมองแตกเมื่อปี56แล้วพอมีโควิด ลูกก็ไม่ให้ขับไม่ให้ทำอะไรเลยให้อยู่ไว้เฉย ไว้เฉยไม่ทำอะไรเลยนอนเมียเลี้ยง จู้จี้หน่อย ไม่
โอเคค่ะเผื่อเปลี่ยนใจ
แอลกอฮอล์ น้ำแข็งก็ไม่กิน ร้านบาลาด้า ร้านไม้ไผ่นะ นี่ไม้ไผ่ทั้งร้านเลย ใช้ไม้ไผ่ทำนะ ยังสวยเลย เคยออกรายการ Perspective พ่อเคยดูในรายการ Perspective นะ บอกเดี๋ยวต้องมากินให้ได้ร้านนี้ วันนี้วันที่ เท่าไหร่วะวันที่5 ตุลาคม 2568พรุ่งนี้วันอะไรวะ วันเข้าป่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันเข้าป่า6 ตุลา 6 ตุลา 19วันบุกธรรมศาสตร์ ตอนนั้นเขาอยู่บางซ่อน พรุ่งนี้6 ตุลา 19
ฝากอีกแก้วเลยนะคะ
กี่ปีแล้ววะ50 ปีแล้ว
ไม่เอาน้ำแข็งแก้วหนึ่ง
เอาน้ำเปล่าไม่ต้องเย็น
แม่
ก็ยังไม่เปลี่ยน นี่เป็นน้ำแดง
ไม่เราน้ำเปล่าไหม
ร้านไม้ไผ่นะ
ยัง
บาลาด้าอยู่ใต้สะพานพระราม 10เนี่ยมันมืดแล้ว มาถึงนี่ 6:30 ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ ถนนลาดบุรณะ ร้านทำด้วยไม้ไผ่ หลังคาอย่างสวยเลยอ่ะ
มีที่นึงมันออกรายการ
ฮะ
ฝึกมันมีที่มันออกรายการ แถวพุทธมณฑลหรือเปล่า พื้นก็เป็นไม้ไผ่
ก็มีก็ร้านนั้นแหละ
จำไม่ได้
ร้านนั้นแหละ ร้านพระรามห้านั่นแหละนั่นน่ะพุทธมณฑล อะไรไอ้ที่ถนนพระรามห้าไอ้พุทธมณฑลสายห้า ที่มันอยู่ เออปิด มีมันไฟ ตอนมันจัดงานนะอย่างสวยเลย ถ่ายวิดีโอมองไม่เห็นเลย